ตอนนี้ก็อยู่ในลิฟต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องเราอยู่ชั้น 16 ค่ะ เดี๋ยวไปถึงห้องจะมารีวิวห้องให้ดูนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เหนื่อยมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงแรมแล้วนั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นที่ Center Point นะคะที่โคราชนั่นเองเนาะเข้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแบบตู้เก็บ อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีไม้แขวนให้ด้วยนะคะห้องน้ำก็จะประมาณนี้ เอาอันนี้ซึ่งไฟมันค่อนข้างเหลืองนิดหน่อย เสียงก็จะก้องๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ก็มีน้ำร้อนน้ำอุ่น แล้วก็เป็นพวกแบบพวกยาสระผมอาบน้ำแล้วก็แบบคลุมผมผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีกระจกฝั่งนี้ด้วยก็คือ อันนี้ก็จะเป็นกระจกซึ่งสวยมากแบบก็คือมินิมอลสุดๆเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอันนี้ก็จะเป็นฝักบัวเขาเรียกไง rain shower แหละอันนี้ก็จะเป็นฝักบัวอย่างหนึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นชักโครกแค่นั้นนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นเมนู ก็คือจะบอกว่าเมื่อเช้าก็กินไก่ กลางวันก็กินไก่ เย็นไม่กินไก่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ ไม่มีน้ำเปล่าให้อันหนึ่งอะฝั่งนี้ก็จะมีเป็นกระจกนะคะซึ่งแบบใหญ่สะใจมากอะ แล้วก็มีทีวีอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาฝั่งนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะเอาไว้นั่งหนึ่งกลุ่มเตียงก็คือถูกใจมาก ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ถึงที่จอดรถแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปที่ห้องกันค่ะ ตอนนี้กำลังไปกินข้าวนะคะ 7 โมงพอดี
เราต้องขึ้นไปเราต้องลงมา ไปปั๊มมา
จ้ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Chocolate Factory นะคะ ซึ่งเสียงเพลงดังมาก ตอนนี้ก็กลับแล้วนะคะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปที่พักกันเลยค่ะ อันนี้ก็ถึงล็อบบี้แล้วนะคะ ก็มี welcome drink มาให้ด้วยนั่นก็คือน้ำอะไรไม่รู้แบบแต่ว่าเป็นสีเขียวจำไม่ได้ มันดูมืดจัง ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมที่2แล้ว ห้องน้ำก็คือมาเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็ได้เป่าผมห้องน้ำแล้วก็ฝักบัวอะไรอย่างนี้นะคะ อีกฝั่งนึงก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีรองเท้าแตะให้ด้วย2คู่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีซึ่งของจะรกหน่อย ก็จะเป็นกระจกใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะเป็นโซฟา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียง โคมไฟสองฝั่งเนาะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวห้อง ซึ่งวิวห้องก็ถือว่าก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราจะมากินเค้กสตรอเบอรี่กันค่ะ ก็จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่ เป็นผู้ดี กินเหมือนเดิมอีกแหละ ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็คือกินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 8:30 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านใช้เวลากลับบ้านประมาณ 4 ชั่วโมงนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวไปถึงบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จบกันไปแล้วนั่นเองสำหรับคลิปไปเที่ยว3วัน2คืนของดีมนั่นเองนะคะก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย